กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็ได้มาติดตามเป็นความฝันของป้าอ๋อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะได้ยินข่าวเพิ่นว่าฝันดีครับฝันดีมีตัวเลขเอาไว้ฝากท่านผู้ชมแฟนช่องแน่นอนว่าซั่น ป้าอ๋อยก็บอกว่าเข้าแน่นอนครับงวดนี้เข้าแน่นอนเพราะว่าฝันอุ้ยได้ของหลายแห้งครับท่านผู้ชม จะหลายได้น้อย จะได้เลขเป็นตัวใดเฮาก็ต้องไปฟังชัดๆจากปากป้าอ๋อยไปครับท่านผู้ชมบ่ว่าหลายยายห่าง ไปถาเบิ่งพร้อมๆกันครับตอนนี้เพิ่นกำลังขายผักให้อาจารย์ต่อมอยู่ครับอาจารย์ต่อมมาซื้อผักเนาะครับเนาะไปครับถาฟังจากปากป้าอ๋อยเลยว่าจะได้ตัวใดที่จะไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับผม
ไปฝันแล้วบอก
อู้ฝันคักแฮง
ฝันหลาย ตัวหมื่น
บ่ได้ฝันหลายดอกออกคักๆหลังงวดนี้
เอาบอกให้ฟังเนี่ยว่าฟังในวัดได้ยินอยู่ ครับถ้าฟังน้ำป้าอ๋อย
มีดหัก
จ้ะ
ว่า
ได้อยู่ดอกนี่มาเจียมีดก็สิมา
มาเจียมีด
มันหัก แต่ว่ามันเข่าแล้วหักเคิงเลยจึงคือ
เอาจนฮัก
ทางมัน มันเข่าแล้ว
ครับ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 
อย่าไปไกลอย่าอ่อยตัวอยู่เฮือนนั่นล่ะ
ฮะ
ตัวสามตัวอยู่เฮือน
ได้แล้วบ่
ปล่อยไปแล้วขึ้นมาอย่าง
บ่
กับเพิ่นตีเอากล้วยมาให้
เร็วมาอย่าง
เอาเอาความฝันหนุน
วีหนึ่งที่
เอ้า
ป้า
ได้กล้วยอีกแล้วบ่
เอาความฝันซะก่อน
ยายผัวยายพูนกับกินกล้วย
ได้กล้วยกับเก่า
พอเถื่อก็เอากล้วยมาให้วีหนึ่ง
อ๋อ
ตอน
อ๋อ
นั้นหยุดไว้ก่อนเอาความฝันป้า
ยายอ้อยก่อนปล่อยมากอีกคลิปหนึ่ง
เอาความฝันก่อน
ครับ
อ๋อว่า
นั่งหันละ
งวดนี้งวดนี้
งวดนี้
งวดนี้งวด
งวดนี้
ฝันว่าดีฝันดีเนี่ย
ฝันว่าสิไปหาขุดปูไปแล้ว ก็บ่ได้ปูได้แต่กบ
ค่ะ
กบนั่นมันเป็นหูบักใหญ่ ขุดไปบัดนี้อู้ยกบมันคือหลายแท้น้อบาดนี้ ก็มีผู้ชายผู้หนึ่ง อันยืนรอถ้าหับกบจะยืนรอเด้อคอยสิหักให้หักขากบให้เจ้า
พ่อใหญ่น้องบ่
บ่ หักขากบปะเปาะแล้วก็ให้เพิ่นเพิ่นก็หับเอาใส่ถุงให้ข่อยเด้อ
<laughs> โอ
คนมาห้ลายเขาสิมาแย่งข่อยเดี๋ยวข่อยสินั่งเต้นกบไว้นั่งเต้นกบไว้กบมันหลายในหูนั่น เต้นไว้อย่างคนเห็น
หูเดียวนั่นบ่ปล่อย
หลายแห้งกบนั่นหักจนว่าเมื่อยหักขากบ หักแล้วก็ป้อนให้เพิ่นหักแล้วก็ป้อนให้เพิ่นหักโป๊ะป้อนให้เพิ่นหักโป๊ะป้อนให้เพิ่นป้อนให้ผู้ชายคนนั้น
เออ
กบมีแต่ตัวใหญ่ๆ ก็ได้แบ่งให้เพิ่นนำอยู่แบ่งให้เพิ่นเขียดอีโม
เอา
เจ้าของได้แต่กบ
ไปนำกันเป็นหยังคือแบ่งให้เพิ่นเขียดอีหมูคือบ่ให้กบคือกัน
บ่ <laughs>
<laughs>
ผู้มันยืนสหบหลังให้เพิ่นโกไอให้เพิ่นเกิดอีโมเจ้าของนั่นเอาแต่กบ
อ๋อ
หักขาโปมันใหญ่แห้งเนาะโปเอาเมียนไว้ข่อยเด้อใส่ถุงไว้
ครับ
ใส่ถุงซ้ำนี่ล่ะ ได้หลายแห้งโป ให้เพิ่นเพิ่นก็ยัดใส่ถุงยัดใส่ถุงให้ บัดสุดท้ายก็ให้เพิ่นตะเกียบอีโมเจ้าของก็ได้แต่กบ
อื
กบนั่นหลายค่ะเดี๋ยวข่อยเต้งไว้ก่อนเดี๋ยว
ม
จะหักขาซอยข่อยแน่ ให้เพิ่นซอยนะเก็บไปข่อยเด้อ
แต่ว่าหู้เดียวบ่ป้าอ๋อย
คุณคนมาหลาย เออมันเป็นโผงซ้ำพี่ ซ้ำนี่ล่ะ
อืม
อุ้ยกบเพิ่นว่า โอ้ยเดี๋ยวมันสิเต้นออกมันสิเต้นออกนั่งเต้งไว้ก่อนเต้งกบไว้จังซี่
ครับ
วันนี้ก็จับขาหักเอาหักเอาหักป้อนให้ผู้ชายผู้ชายก็เมียนกบไว้
ครับ
ปรากฏว่าได้หลายแห้ง คนก็หลายหลายมาหากบแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้กบได้แต่ข่อย
ได้แต่ป้าอ๋อย
เออ ได้หลายค่ะ เต้งกบไว้ยานหมู่มาแย่ง
ฮู้จักบ่ผู้ชายที่ป้าอ๋อยเอาเดให้เพิ่นน่ะบ่
บ่ฮู้แต่ว่าเป็นผู้ชายบ่ฮู้ว่าผู้ชายทางใด
บ่ฮู้จักว่าเป็นผู้ใดเลย
บ่ฮู้จักว่าเป็นผู้ใดฮู้แต่ว่าผู้ชาย
แต่ว่าก็เดให้เพิ่น
ก็เด้เพิ่นก็หักแล้วเพิ่นก็เอาไว้ให้
อื
หักแล้วเพิ่นก็เอาไว้ให้
ม
กบน่ะมีแต่ตัวใหญ่จะว่าสิหักขาบ่ได้
อืม
บัดนี้ป้าตีเป็นเลข
ที่เพิ่นเลขหยังก็กบก็เก้า
กบ กบก็เก้านั่นแหละ
ก็คิดว่า ผู้ชายสี่ผู้ชายห้าผู้ชายห้าผู้ชายหก
ผู้ชายห้าผู้ชายหก
ผู้ชายห้าผู้ชายหก
แม่หญิงสี่
แต่กบนี่แปลเป็นเก้าอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
คิดว่า95
โอ้95
95แน่นอนผู้ชายเป็นห้าเป็นหก95กับ96สองอย่าง
อืม
กบแปลเป็นเก้าเก้าห้าเก้าหก
ถ้าว่าฝันตัว 95 96
แปลสามตัวเลยบ่ครับคุณแม่
แปลสามตัวสิว่าจังใด
หักขาปุ
หัก
หัก
ปุกับแปด
ขาปุ
ขาปู
แปดปุแปดเด้ล่ะ
หักขากับหาที่เนาะ
หักห้า
กบกับเก่าที่เนาะเนาะ
ครับครับ
หักห้านะคะหักห้ากบเก้า
โอ้หักหา
เออหักห้ากบเก่า
เนี่ยมันก็เป็นอันเก่านั่นตัวกันในน้ำเก่าคือจังผู้ชายเก่าตัวล่ะ
กันแนะนำเก่า กับผู้ชายคือเก่า
95 96คือเก่า
มันตีได้ซ้ำนั่น
โอ้เก้าห้าเก้าหกก็ได้เนาะพอเทืองเนาะ
95 96
แม่นเพราะว่าหักก็เป็นหาเป็นหกคือเก่า
ได้หลายอีหลี
โอ้ครับครับครับ
อืม
ฝันนี่คือฝันเป็นเลขแน่นอนถ้าฝันแปลกๆจังซี่นะ
แม่นบ่
อืม
ถ้าฝันแปลกๆนี่ข่อยฝันมักสิเป็นเลขตลอด
เป็นเลขแน่นอนเนาะบ่อยเนาะ
จ้าเป็นเลขแน่นอน
จังหวัดวังหัน28กับเป๊ะ
ตอนนั้นเป๊ะแห้งแล้วฝันว่า พระน่ะเพิ่นเป็นพระอยู่แล้วบัดนี้เพิ่นจะได้จังมาสึก สึกแล้วจังได้ยังบวชอีกเป็นสองเทื่อก็เลย
ๆโอ้แน่นอน
ไปบอกให้ยายพูนฟังว่าจังได้กับ8228แน่นอน
ครับโอ้
เพราะว่าพระเป็น8เพิ่นบวชสองเทื่อว่ะ
อืม
82แน่นอน
ครับ
ถือตรงๆเลย
ตรงเลยเนาะครับ
แต่ว่ามักเลข38คักก็เลยบ่ซื้อ <laughs> ก็เลยบ่ซื้อ
บ่มักเนาะ
บ่มัก
อืม
แต่ความเป็นจริงนั่นป้าอ๋อยเพิ่นเว้าแต่หลายมื้อล่ะครับที่บ่เที่ยงมาหาเนาะเพิ่นเว้าอยู่แล้วว่าเอองวดนี้หันมันแปลเป็นได้8228แต่ว่า มันเป็นใกล้ๆมือหวยจะออกอะนะพอเที่ยงก็เลยบ่ได้คลิปนำป้าอ๋อยตรงนี้เนาะ
แล้วว่าไอ้ผมฟังอยู่ว่าเห็นพระบวช
เห็นพระบวช
พญาลัดรวยรวยแล้วว่าคอยก็บ่มัก
แต่ว่าก็ว่าพระนั่งเทิงบ้านนี่บางท่านเพิ่นก็แปลได้อยู่ได้เนาะนะบ่อยเนาะบ้านเขาเจ้าก็แปลว่าหาเนาะ
5 กับ6
เออ
มันก็58
เออก็5885ก็คือเก่าก็ได้
5885
แม่นก็ได้
แต่เจ้าของไปตีเป็น8338เนาะมื้อนั้น
นะ
มักดี
บัด2-3มื้อมาที่มาฝันได้82แน่นอนเลยบัดนี้
อืม
พระบวชสองเทื่อ
อ๋องวดนี้ถ้าป้าอ๋อย จะตีให้จะตีเป็น95แม่นบ่
95 96สองอย่าง
95 96 95กับ96นี่มักตัวใดเอาให้ลองเบิ่งตัวหนึ่ง
มันแปลได้ส่ำนั้นมัก 95
โอ้ มัก95หลายกว่า96
มัก95หลายกว่า96แต่ว่ามันสิจังไดก็บ่ฮู้ก็มักจังซั่นนะ
แม่นอยู่ครับเนาะก็เป็นความชื่นชอบของเฮาเนาะ
ตามความฝันก็ มักจังซั่น
สิว่าจังไดก็
ไผมักจังไดก็
มักส่วนตัวแม่น
มันห้ามความมักบ่ได้
ไผมักตัวใดก็ แล้วแต่พิจารณาเอา
ห้ามความมักบ่ได้เนาะ
ห้ามความมักบ่ได้
แนวกบมันก็เก่าอยู่แล้วเนาะคุณ
ห้ามความมักบ่ได้
กบมันก็เก่า
แม่เนาะ
กบก็แปลได้เก่าอยู่แล้วล่ะ
ปูกับแปดเด้พอเทื่อง
แต่ว่าฮู้ปู
บ่ได้ตัวนั้นได้แต่กบ
โอ้
บ่ได้ได้แต่กบ
โอ้แต่ไปขุดกับปูอยู่
โอ้
ไปขุดกระปูอยู่แต่ว่ามันบ่มีกระปูมันได้แต่กบ
โอ้โอ้ครับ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 
เอา
กบจังไดจังหลายคักหักโป ห่วยหักก็หาเด้อคิดว่า
ฮักห้า ฮักห้าฮักหก
คันฝันบ่ตัวเป็นเลขแน่นอน
เป็นเลขแน่นอนไม่ว่าปล่อยขันฟันแนวนี้ มั่นใจเนาะปล่อยเนาะ
อืม มั่นใจคักงวดนี้เนาะคุณแม่เนาะ
มั่นใจคัก
มั่นใจเพราะป้าอ๋อยเคยฝันแนวนี้ป้าอ๋อยจะว่ามันเป็นเลขอีหลีเป็นเลขครับท่าน
เป็นเลขอีหลี
ครับ
ผู้ชม
เคยฝันนะ
อย่างเลขที่ป้าอ๋อยชื่นชอบงวดนี้ก็เป็น95หลายกว่า96ครับแต่ว่าเพิ่นบอกว่าบอก95กับ96แต่ว่าให้ค่ามักในส่วนตัวของป้าอ๋อยนี่ก็จะมักเป็น95
อืมครับผม แม่นอยู่95 96
ก็เรื่องฝันแม่นเนี่ยฝันแม่นหลายเทื่อ
แต่ว่าเจ้าผู้ชายนี่บ่ฮู้จักเพิ่นเลยแม่นบ่
บ่ฮู้จักเพิ่นเลย
สิว่าพ่อใหญ่นงบ่นงได้เนาะที่ว่า
ก็ บ่แม่น
ก็บ่แม่นแม่นบ่ครับ
จักแม่นไผบ่ฮู้หน้า
พ่อนงนี่
ฮู้แต่ว่าผู้ชาย
แต่คนหลายคักบ่ครับ
คนหลายคัก
ไปหากบนั่น
คนหลายคัก ไปหาปู
ไปหาปู
หาปูบัดนี้ก็
ห่วย
มัน
ฮัก
บ่ได้กู้จังได๋
บ่มีผู้ใดได้
โอ
ได้แต่เจ้าข้องนี่ล่ะจนว่าได้นั่งเต็งไว้ย้านเขามาแย่งกันยังว่าย้านเขามาญาด
อย่างเงิน
ย้านเขาเห็นเต็งไว้เลยเต็งกบไว้เลย
อย่าง
วันนี้ก็ จกออกมาซะละโตละโตก็มาหักโปะ
โอ้คอยจกเอา
เครื่องบ่
เสื่องเขาหักโปะใส่ถุงให้ผู้ชายเอาเงินให้ซอยกันแหน่ข่อยสิแบ่งเจ้าอยู่ดอกเพิ่นว่า
เออ
อย่างแบ่งผมอยู่ดอก
อัน แบ่งเขานั่นก็แบ่งแต่เขียดอีโมเจ้าของได้แต่กบ
เออ
ได้หลายคัก
สุดยอดเข้าแล้วครับคุณแม่เข้าแล้วแนวนี้
เนาะเว้าแอมเนาะ
แม่นเพราะว่าคุณแม่ฝันแม่นตลอด
อืม
บ่พลาดเลยคุณแม่
แม่น
โอ้ยเราฝันดีเด้เกณฑ์เด็กอะเข้าตลอดเด้นอกจากเราบ่เอาซื่อๆ
แม่นอยู่ครับ อืม งวดว่าหันกับเขางวดว่าหันนั่นนะ
กันนะก็
อันเราไปเอาเนี่ยเรารวย
ครับ แต่นี่เราก็รวยอยู่แล้วคุณแม่
บ่รวยไปยังก็รวย
<laughs> ให้ยางจักเท่าไรร้อยไรเนาะบ่รวยจังได๋ครับ <laughs> เนาะคุณแม่เนาะ
เอาก็ยัง
อืม
ป้าอ๋อยบอกสู่ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ป้าอ๋อยก็ได้ไปหากบแต่ว่าป้าอ๋อยมั่นใจแน่นอนครับฝันแนวนี้เป็นเลขแน่นอนเนาะป้าอ๋อยเนาะ
จ้า
ตัวนี้ละแม่นบ่ 95นี่ละแม่นบ่
จ้า 95นี่ล่ะ
95 96 เอา
95 96
95 96 สามตัวนี่
เวลาแป้ได้ซ้ำนี่ล่ะ
สามตัวนี่ก็แล้วแต่สิไปใส่เอาเนาะครับ
เออแล้วแต่สิไปใส่เอาสามตัว
ก็แล้วแต่ท่านใดจะแปลได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
คัน3ตัวเพราะว่าป้าอ๋อยว่าจะไปขุดปูอยู่แต่ว่าบ่ได้ปูครับท่านผู้ชมกลับได้กบ
ได้ ได้แต่กบ
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับให้เบิ่ง เพื่อเป็นแนวทางครับผมเนาะเพราะเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางประจำงวดของวันที่16 ธันวาคมพ.ศ. 2564 ส่วนตัวป้าอ๋อยก็บอกอยู่แล้วครับว่าตีให้เป็น9596เนาะครับท่านผู้ชมบ่หลายครับบ่หลายเลขแค่ชุด2ชุดเองแต่ว่าตัวเน้นๆป้าอ๋อยให้เน้น95เอาท่านใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจคนหาคลิปเนาะครับเนาะได้เดินทางไปหาคลิป หาตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องอีกครั้งต่อไปครับผมคลิปนี้พอเที่ยงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ก็ขอขอบคุณป้าอ๋อยครับผม
ค่ะ
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดๆไปฝาก FC เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้ากะมันหมานกันสู่ทุกคนเด้อครับ9596เน้นให้คือ95